มันหวานมากนะทุกคนหวานแบบโอ้โหบอกได้เลยว่ามัน หวานมากๆนะทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะ ภูมินะครับ ก็วันนี้ นี่เลย วันนี้นะครับผมจะมาลองชิม Honey Jelly ที่ กำลังฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้ในเกาหลีนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นรสชาติขนาดไหนประมาณไหนนะแต่ก็รู้ว่ามันน่าจะหวานมากๆเลยนะครับ โอเควันนี้ผมก็ได้ทำมาสองขวดนะครับอันนี้เป็นขวดเล็กๆมากๆส่วนอันนี้เป็นขวดที่ ปานกลางละกันนี่นะครับ โอเคก็ บอกได้เลยว่ามันน่าจะหวานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมขวดเล็กๆอันนี้ก่อนนะทุกคนเนี่ย ขนาดก็ประมาณนี้นะทุกคน เนี่ย โอเคเอาตัวนี้เอาไปก่อน เรามาลองชิมอันนี้ก่อนนะทุกคน ลองดูว่า มันจะบีบแล้วมันจะ ขึ้นเป็นแท่งเหมือนที่เขากินกันหรือเปล่านะทุกคน ลองทำกันดูเลยนี่นะทุกคนเนี่ยลองดูนะ ว้าวว้าวโอ้ มันไม่ค่อยเป็นแท่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมแช่ไม่นานนะอันนี้นะต่อไปนะครับเราจะมาลองชิมขวดใหญ่กันเลยก็คือนี่นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็แช่นานแล้วนะครับผมทำตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะ อย่างหนึ่งก็คือ ผมของผมนะ ช่วงนี้ก็ ยาวมากนะทุกคนนะเนี่ยเหมือนสิงโตเลยช่วงนี้หาร้านตัดผมไม่ได้นะร้านปิดหมดเลยช่วงโควิดนะทุกคนโอเคเรามาเปิดกันดีกว่านี่นะทุกคน ว้าว ว้าว นี่ เดี๋ยวลองบีบกันเลย โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ย หวานหวานเกินไป โอเค ต่อกันเลย นี่ ว้าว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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หวานมาก นี่นะทุกคน มันคือ Honey Jelly นะทุกคน เราก็ มากินกันต่อเลยนะครับผม หวานมากนะครับ หวานมากเลยโอ้หวานมากหวานมาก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 
หวานมาก ไปหวานมากมากอะ
ชอบเหรอหวาน
หวานมาก
เฮ้ยไม่เอาไม่เอานะทุกคน หวานมากบอกเลยหวานมากมาก ต้องกินน้ำตามนะทุกคนถ้าไม่กินน้ำตามนี่โอ้โหไม่ไหวนะคนหวานมากๆมากจริงๆโอเค อ่ะเอาอีกสักคำหนึ่งแล้วกันนะ นี่ อาชามาเลยบีบได้ไหม ว้าวว้าวว้าว หวานมาก อุ้ย มันหวานมากนะคนหวานแบบโอ้โหบอก ได้เลยว่ามัน หวานมากๆนะทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็การกิน Honey Jelly ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้บ๊ายบาย มันหวานมาก